สวัสดีค่ะแพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะแพรจะนำความพรีเมียมนะคะมาในรูปแบบของรถ พี พี วี อเนกประสงค์ยอดนิยมของเราเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะคะแพรจะพาไปชมกันนะคะว่ามีฟังก์ชันในการใช้งานอย่างไรบ้างและเหตุผลอะไรที่เราจะตัดสินใจซื้อรถคันนี้ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แพรอยู่กับ Ford Everest Titanium Plus นะคะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองค่ะวันนี้แพรพามาชมกันนะคะในสีขาวมุกนะคะเป็นสีพิเศษด้วยนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะมูลค่าของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะและสำหรับสีพิเศษสีขาวมุกที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะจะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะทำให้มูลค่ารวมของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะแพรจะพาไปชมฟังก์ชันในการใช้งานรอบคันเลยค่ะว่าเหตุผลที่เราจะต้องตัดสินใจซื้อรถคันนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะเพราะว่าคันนี้ค่ะมีฟังก์ชันในการใช้งานรอบคันเลยนะคะพร้อมกับระบบขับขี่ที่อัจฉริยะช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้อย่างมากมายเลยนะคะเดี๋ยวน้องแพรขออนุญาตเริ่มจากตัวเครื่องยนต์กันก่อนเลยเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะให้กำลังแรงม้าเนี่ยมากถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะแล้วก็แรงบิดค่ะสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะเรียกได้ว่าใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Ford Ranger Raptor ด้วยเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรของ Ford รับประกันเครื่องยนต์นานถึง สิบ ปี หรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะแพรจะพามาดูฟังก์ชันในการใช้งานอื่นๆกันบ้างนะคะด้านหน้าเห็นแบบนี้นะคะ รุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งเซ็นเซอร์ดูจากไหนหรือว่าระยะของเซ็นเซอร์เป็นอย่างไรนะคะหน้าตาของเซ็นเซอร์จะเป็นตุ่มแบบนี้เลยค่ะ นี่คือเซ็นเซอร์ของเขานะคะด้านหน้า จะมีให้ด้านหน้าเนี่ยสี่ตำแหน่งนะคะแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวาจะมีสองตำแหน่งจะเป็นระบบช่วยจอดอัจฉริยะนั่นเองค่ะเดี๋ยวแพรขอขยายความด้านหน้าอีกนิดนึงนะคะด้านล่างตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีกล่องที่เป็นเรดาร์อยู่นะคะ กล่องเรดาร์นี้นะคะจะทำงานคู่กับกล้องหน้าด้วยนะคะกล้องหน้ารถสามารถผสานการใช้งานค่ะนั่นก็คือระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติค่ะพร้อมกับระบบตรวจจับคนเดินถนนด้วยเรียกได้ว่ารถยนต์ Ford เป็นยี่ห้อเดียวนะคะใน segment ของ พี พี วี ที่มีระบบนี้เข้ามาทำงานร่วมกันนั่นเองค่ะระบบนี้จะทำงานร่วมกันนะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ขับขี่ให้มากไปกว่าเดิมนะคะนั่นก็คือเวลาพี่ๆขับขี่บนท้องถนนนะคะหากมีคนข้ามถนนฉุกเฉินนะคะหรือว่ามีมอเตอร์ไซค์รถเล็กนะคะตัดหน้ารถของเรานะคะระบบนี้จะช่วยเบรกให้อัตโนมัติเลยนะคะแล้วก็เตือนผู้ขับขี่ด้วยนะคะว่าให้เบรกหากผู้ขับขี่มีการตอบสนองนะคะในการเหยียบเบรกช้าลงค่ะระบบ นี้จะทำงานแล้วก็เบรกให้อัตโนมัติเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการช่วยเหลือการขับขี่ของผู้ขับขี่ให้มากไปกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ เน้นย้ำนะคะว่า Ford เป็นเจ้าเดียวเท่านั้นมีระบบตรวจจับคนเดินถนนแบบนี้มาให้กับรถ พี พี วี คันนี้ด้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องแพรจะพาไปต่อกันจุดอื่นบ้างนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้าตัวนี้ภาพรวมนะคะน้องแพรตกแต่งให้เพิ่มเติมนะคะ ก็เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะทำให้รถดูหรูมากกว่าเดิม แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ด้วยนะคะอะคริลิกด้านบนก็มีมาจากตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของไฟหน้าบ้างนะคะ ไฟหน้าเห็นโดดเด่นแบบนี้นะคะ เปลี่ยนโฉมไฟใหม่ก็จริงนะคะ แต่ว่าศักยภาพของไฟเดิมของเรานะคะ เป็นไฟ auto high beam แล้วนะคะ ไฟ auto high beam คือไฟที่เปิดปิดได้อัตโนมัติ อย่างเช่นพี่ๆขับขี่ในท้องถนนนะคะ มีพื้นที่มืดกระทันหันนะคะ รถจะเปิดไฟให้อัตโนมัติเลยนะคะ เช่นเดียวกันเวลาเราขับขี่ในเวลาไปที่ต่างจังหวัดนะคะ พื้นถนนอาจจะมองไม่เห็นเลย เราเปิดไฟสูงเนาะ แต่หากมีรถสวนขึ้นมานะคะ ระบบไฟของเราจะตบไฟลงให้ทันทีเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการรบกวนรถด้านข้างด้วยนะคะ เรียกได้ว่าขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่เป็นกังวลของผู้ขับขี่ด้วยนะคะ ที่จะต้องกังวลในการปรับจากห้องโดยสารด้วยนะคะ ตัวนี้ช่วยดูแลไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อที่ด้านข้างบ้างนะคะ ด้านข้างอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะคะ ว่าด้านข้างมีเซ็นเซอร์นะคะ ที่จะเป็นระบบช่วยจอดเทียบข้างอัจฉริยะนั่นเองค่ะ เพียงแค่กดปุ่มนะคะ จากภายในห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ทำตามหน้าจอบอกนะคะ เข้าเกียร์แล้วรถนะคะจะหมุนพวงมาลัยให้อัตโนมัติเลยค่ะ พี่ๆแค่ประคองพวงมาลัยนั่นเองค่ะ รถก็จะจอดด้านข้างนะคะ เข้าซองได้อย่างอัจฉริยะเลยค่ะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับพี่ท่านไหนนะคะ ที่อาจจะไม่ถนัดในการจอดเทียบข้างนั่นเองค่ะ ระบบนี้ช่วยดูแลแล้วก็ support ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ช่วงล่างบ้างนะคะสำหรับด้านล่างล้อแม็กยางของเรานะคะ ถ้าเป็นรุ่นเดิม original ของตัวโรงงานนะคะ จะเป็นยางของ Goodyear ค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ ห้าสิบ แล้วก็ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ แต่สำหรับคันนี้นะคะน้องแพรจัดเปลี่ยนนะคะล้อแม็กยางให้ใหม่ด้วยนะคะ เป็นยางของโตโยนั่นเองค่ะ ซีรีส์ยางเขาจะอยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบ แล้วก็ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ชดเชยนะคะล้อแม็กยางเดิม แต่ว่าได้ศักยภาพในการขับขี่ที่สนุกกว่าเดิมแล้วก็มันกว่าเดิมนั่นเองค่ะยางโตโยแล้วก็ลายแม็กดูสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างบ้างนะคะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่นะคะของโรงงานเดิมอยู่แล้วนะคะ มีแสงสว่างสองข้างรถด้วยนะคะ แบบนี้เลย ในหนังสือเขียนไว้นะคะว่าพื้นที่ที่มืดมากๆเลยนะคะ แสงสว่างเพียงเล็กน้อยค่ะ จะให้ประสิทธิภาพในการส่องสว่างเนี่ยมากถึง ห้าสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นั่นหมายความว่าแสงเล็กๆจากตัวกระจกมองข้างนี้นะคะ จะส่องสว่างให้ประสิทธิภาพมากๆเวลามืดหรือกลางคืนนั่นเองค่ะทำให้พี่ๆนะคะปราศจากการเหยียบหินดินทรายหรือว่าแม้กระทั่งเศษแก้วหรือตะปูต่างๆได้เลยนะคะ พร้อมกันนี้กระจกแบบนี้นะคะยังมาพร้อมกับระบบอัจฉริยะนะคะ นั่นก็คือกระจกแบบ Blind Spot นั่นเองค่ะ จะมีสัญญาณเตือนนะคะ ด้านข้างตัวกระจกด้วยนะคะ เป็นแสงสีส้มเป็นจุดเล็กๆนะคะ ตัวนี้จะเตือนจุดอับสายตานะคะ เวลารถที่ขับขี่ด้านข้างตัวรถของตัวเอ่อรถของเรานะคะ ขับมาด้านข้างนะคะ ตัวนี้กระจกจะเตือนทันทีนะคะ ในจุดอับสายตาทำให้ผู้ขับขี่ค่ะ มองเห็นได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นการแจ้งเตือนให้ระมัดระวังด้านข้างมากไปกว่าเดิมค่ะ และนี่ก็คือเบื้องต้นของด้านข้างที่น้องแพรนำมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังแล้วก็ภายในกันต่อค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายของตัวรถนะคะ ด้านท้ายของตัวรถยังมีดีไซน์เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ รอบคันแบบนี้จะมีอ c เซสซอรี่ที่ตกแต่งเพิ่มเติมให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ นั่นก็คือคาดไฟท้ายที่เป็นฟอนต์เอเวอเรสต์ค่ะ เพื่อให้รถดูชัดเจนแล้วก็มีแสงสว่างของไฟมากไปกว่าเดิม คาดไฟท้ายไฟจะไม่ติดตลอดเวลานะคะ จะติดเฉพาะเหยียบเบรกหรือว่าเข้าเกียร์ถอยหลังนั่นเองค่ะ แสงของไฟท้ายนะคะ ถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังแสงจะเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าถ้าเหยียบเบรกแสงจะเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ ในการชัดเจนในการถอยหลังนะคะ รถคันด้านหลังของเราจะได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่เป็นไฟ จี แอล ซี นะคะ แล้วก็ด้านท้ายเช่นเดียวกันเป็นชุดแต่งวิกเตอร์ที่ตกแต่งให้เพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้สี่ตำแหน่งด้วยนะคะ เป็นระยะถอยจอดแล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ กล้องมองหลังจะซ่อนอยู่ด้านล่างนะคะ เป็นฟอนต์ตัว อาร์ นะคะ จะมีกล้องอยู่นะคะ ตัวนี้จะกล้องจะให้องศาอยู่ที่ เก้าสิบ องศานั่นเองค่ะ เวลาดูด้านหลังนะคะ ถอยด้านหลังก็จะเห็นกล้องได้อย่างชัดเจน แล้วก็มีเซ็นเซอร์เตือนด้วยนะคะ ว่าระยะเขียวเหลืองแดงประมาณไหนที่ใกล้กับตัวรถแล้วเรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับไฮไลท์ของคันนี้นะคะ ยังจะต้องมีฝาท้าย hands-free ด้วยนะคะ ย้ำไปหลายรอบแล้วนะคะ ฝาท้าย hands-free จะสามารถเปิดได้นะคะ ต่อเมื่อถือลูกกุญแจในระยะ หนึ่ง เมตรนั่นเองค่ะ เวลาพี่ๆจะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และเอื้อประโยชน์กับพี่ๆที่สูงอายุด้วยนะคะ อาจจะต้องมีการขนของนะคะ พอขนมาแล้วไม่สามารถเปิดประตูได้นะคะ สามารถสอดเท้าไปด้านล่างแบบนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ฝาท้ายของเราก็จะเปิดได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องก้มยกแบบนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาที่ภายในห้องโดยสารด้านหลังได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ภายในด้านหลังของห้องโดยสารนะคะ เบาะแถวที่สามยังสามารถพับไฟฟ้าได้ด้วย แล้วก็เปิดขึ้นได้อย่างแบบไฟฟ้าด้วยเลยนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆ แถมยังเป็นการพับด้วยความระนาบด้วยนะคะ เก็บสัมภาระได้อย่างเรียบร้อย จัดเรียงเป็นระเบียบได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับด้านหลังด้วยนะคะ การปิดก็ง่ายๆมากเลย จะปิดจากห้องโดยสารด้านในก็ได้นะคะ หรือว่าปิดจากด้านบนตรงนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้เลย สะดวกสบายมากๆนะคะ เหมาะกับทุกๆไลฟ์สไตล์แล้วก็ทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุด้วยนั่นเองค่ะ ระบบถูกคิดมาหมดแล้วนะคะว่าแต่ละส่วนนะคะจะดูแลผู้ขับขี่และก็ผู้ใช้งานอย่างไรบ้างค่ะ แพรอยู่กับ Ford Everest Titanium Plus ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ วันนี้ตอนนี้นะคะแพรอยู่ที่ภายในนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมฟังก์ชันในการใช้งานแต่ละจุดเลยนะคะสำหรับไฮไลท์ที่แพรขออนุญาตเริ่มก่อนเลยนะคะ คันนี้มีระบบนะคะเป็น lane keeping ไว้ให้ด้วยนะคะ ช่วยเหลือผู้ขับขี่ค่ะ ระบบนะคะจะทำงานคู่กับกล้องหน้าแล้วก็เรดาร์นะคะ ตรวจจับเส้นบนถนนนะคะ หรือว่าเส้นประเส้นขาวบนท้องถนนนั่นเองค่ะ เวลาพี่ๆนะคะขับขี่นะคะ หากไม่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ระบบนี้จะแจ้งเตือนทันทีนะคะ ว่าพี่ๆออกรถจากช่องทางเลนนั่นเองค่ะ จะช่วยเตือนผู้ขับขี่ได้มากไปกว่าเดิมค่ะ พร้อมกันนี้นะคะยังมีระบบ Driver Alarm ด้วยนะคะ ระบบ Driver Alarm เนี่ยสำหรับน้องแพรแล้วส่วนตัวเรียกได้ว่า Ford เนี่ยพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ นั่นก็คือเป็นระบบที่ช่วยเตือนผู้ขับขี่นั่นเองค่ะ หากผู้ขับขี่ขับขี่เป็นระยะเวลานานขับตรงยาวๆนะคะ อาจจะมีเมื่อยล้าสายตาหรือว่าแอบง่วงไปบ้างนะคะ จากระบบวิจัยเผยออกมาแล้วนะคะ ว่าประเทศไทยค่ะ เป็นประเทศที่พักผ่อนน้อยที่สุดในโลกเลยนะคะ อาจจะมีการง่วงนอนนะคะทำให้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุค่ะ ระบบนี้ของ Ford ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สิ่งนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ Driver Alarm จะแจ้งแจ้งเตือนนะคะในหน้าจอของผู้ขับขี่นั่นเองค่ะ จะเป็นรูปรูปกาแฟนะคะ เล็กๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าหากระบบนี้ขึ้นที่หน้าจอที่เป็นรูปแก้วกาแฟแบบนี้นะคะ พี่ๆต้องจอดรถพักนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ระบบนะคะเรียกได้ว่าตรวจจับเส้นถนนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ช่วยเตือนผู้ขับขี่ในการขับขี่ให้อย่างปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ อีกหนึ่งความปลอดภัยนั่นก็คือเรามีระบบช่วยโทรฉุกเฉินอัตโนมัติด้วยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ หากระบบหากรถนะคะ เกิดอุบัติเหตุ ระบบตัดจ่ายน้ำมันทำงาน ถุงลมนิรภัยคู่หน้าทำงานนะคะ ระบบจะโทรอัตโนมัติค่ะ ไปที่ หนึ่งหกหกเก้า นะคะ หน่วยแพทย์ฉุกเฉินจะทราบตำแหน่งของรถทันที แล้วก็จะมาดูแลความปลอดภัยนะคะ ได้อย่างทันท่วงทีเลยค่ะ ระบบนี้เน้นย้ำนะคะว่าจะต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะคะ เข้ากับหน้าจอนั่นเองค่ะ ระบบถึงจะได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ นี่เป็นแค่พื้นฐานเลยนะคะ ที่น้องแพรนำมาฝากในระบบรักษาความปลอดภัยของเจ้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแพรจะเล่าในส่วนอื่นๆต่อกันบ้างนะคะ ว่ามีระบบรักษาความปลอดภัยอะไรอีกบ้างนะคะสำหรับคันนี้มีระบบที่ช่วยเหลือผู้ขับขี่อีกนะคะ นั่นก็คือ Adaptive Cruise Control นั่นเองค่ะ Adaptive Cruise Control ก็คือการรักษาความเร็วแบบระยะห่างจากรถคันด้านหน้านั่นเองค่ะ สามารถรักษาระยะห่างได้ถึง สี่ ระยะกันเลยทีเดียวค่ะ นั่นหมายความว่าพี่ๆนะคะ สามารถกดจากก้านนะคะ ตรงพวงมาลัยฝั่งขวามือนั่นเองค่ะ รักษาระยะห่างจากรถคันด้านหน้าได้เลยนะคะ ว่าจะอยู่ระยะประมาณไหนนะคะ แล้วคันด้านหน้าขับขี่ด้วยความเร็วแบบไหน รถของเราค่ะ ก็จะขับขี่ด้วยความเร็วแบบนั้นล็อกตามกันไปนะคะ ระบบจะทำงานต่อเมื่อความเร็วอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็ประหยัดพลังงานของผู้ขับขี่ไปได้เยอะเลยค่ะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเต็มระบบเลยนะคะ หน่วงตามความเร็วของรถนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักเบามากๆเมื่อรถจอดสนิทนั่นเองค่ะ และทำให้มีความแม่นยำในการขับขี่มากไปกว่าเดิมค่ะ ฝั่งซ้ายมือเช่นเดิมนะคะ จะเป็นระบบตั้งค่า Entertainment ทั้งหมดนะคะ แล้วก็สั่งการด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้แล้วนะคะ ฝั่งขวามือจะเป็นระบบตั้งค่า Adaptive Cruise Control ต่างๆนะคะ ตั้งค่าจากฝั่งขวามือได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ พี่ผู้หญิงไม่ต้องเป็นกังวลในการขับขี่เลยค่ะ พวงมาลัยเนี่ยจะหน่วง แล้วก็ทำหน้าที่ได้อย่างสบายมากๆ เวลาเราโค้งต่างๆนะคะ ก็อย่างแม่นยำกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ขอลง detail ในส่วนของเครื่องยนต์กันก่อนนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร แต่ว่าเป็น bi-turbo นั่นเองค่ะ bi-turbo นะคะจะมีเทอร์โบ สอง ลูก ลูกหนึ่งนะคะจะเอ่อ support ในรอบแรงดันต่ำนะคะ แล้วก็อีกลูกหนึ่งจะ support ในรอบแรงดันสูงนั่นเองค่ะ จะทำให้งานขับขี่นะคะ smooth มากๆเลยนะคะ อย่างเช่นเวลาพี่ๆขับด้วยความเร็วนะคะ ตัวนี้จะเป็นความเร็วแบบก้าวกระโดดเลย ไม่ว่าจะขับไปฝีเท้าของเรานะคะ น้ำหนักเท้าหนักหรือเบาจะรถเครื่องยนต์ของเรานะคะ ตัว ตัวเครื่องยนต์ของเราเนี่ยจะปรับไปตามฝีเท้าและความเร่งของเราเลย ไม่ต้องรอรอบเลยนะคะ ความเร็วจะมาทันทีเลยค่ะ เรียกได้ว่าตอบสนองและผู้ขับขี่ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็สำหรับการขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ ยังมีโหมดการขับขี่นะคะ มากถึง สี่ โหมดกันเลยทีเดียวนะคะ มีพื้นปกตินะคะ หินดินทรายหรือว่าพื้นโคลนนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยทรงตัวขณะลงทางลาดชันด้วยนะคะ ขอขยายความในระบบช่วยทรงตัวขณะลงทางลาดชันก่อนนะคะ เวลาพี่ๆนำรถคันนี้นะคะ ไปท่องเที่ยว แล้วมีทางลงที่เป็นทางลาดชันนะคะ ลงระยะเวลานานๆ อาจจะต้องเหยียบเบรกเป็นเวลานานนะคะ กลัวผ้าเบรกไหม้สามารถกดปุ่มนี้ได้จากห้องโดยสารได้เลยนะคะ รถจะทรงตัวขณะลงทางลาดชันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะคะ แล้วก็ป้องกันเบรกของเราไม่ให้ไหม้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อการเดินทางแล้วก็ support ผู้ขับขี่อีกเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารนะคะ เรียกได้ว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ แล้วก็interior ต่างๆ ภายในดูนิ่งๆ เงียบๆ แต่ดูดีมากๆเลยนะคะหรูหราด้วยแล้วก็ไฮไลท์ของเขาค่ะมีมากไปกว่านั้น นั่นก็คือด้านบนนั่นเองค่ะ Panoramic Moonroof นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นกระจกหนาขนาดใหญ่เลยนะคะ เราสามารถเปิด Panoramic Moonroof ได้เลยนะคะ เวลาพี่ๆไปท่องเที่ยวหรือเดินทางต่างๆนะคะ หากอากาศไม่ร้อนมากจนเกินไปหรือว่าช่วงนี้นะคะ อากาศกำลังดีแล้วนะคะ ก็สามารถเปิดกระจกตรงนี้นะคะ รับลมแล้วก็ภายให้ทำให้ห้องโดยสารค่ะดูเย็นไปมากกว่าเดิมด้วยเลยค่ะ เรียกได้ว่า Ford Everest Titanium Plus นะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ พี พี วี ยอดนิยมเลยค่ะ แล้วก็เป็นตัวท็อปที่สุดในรถยนต์อเนกประสงค์ของ Ford ค่ะ ตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัวนะคะ คันนี้เลยค่ะ แถมคันนี้นะคะ Ford Everest Titanium Plus ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ช่วงล่างของเขายังมีหวัดลิงก์ด้วยนะคะ หวัดลิงก์เนี่ยค่ะมีถึง หก จุดกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเวลาพี่ๆขับรถด้วยความเร็วนะคะ หวัดลิงก์จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็เวลาเราขับขี่ด้วยความเร็วแบบนี้นะคะ หวัดลิงก์จะทำหน้าที่ยึดเกาะกับตัวถนนไว้นะคะ ให้รถยึดเกาะกับตัวถนนนะคะ เวลาเราขับขี่ด้วยความเร็วต่างๆนะคะ รถจะไม่ลอยออกจากถนนนั่นเองค่ะ เสริมความปลอดภัยด้วยนะคะ เวลาพี่ๆขับขี่ เรียกได้ว่าเป็นรถ premium car ยอดนิยมของเราเลยค่ะ Ford Everest Titanium Plus ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะคะ มูลค่าของเขาและสีขาวมุกสีพิเศษแบบนี้นะคะ มูลค่า หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ได้รถยนต์ พี พี วี อเนกประสงค์ยอดนิยมและ premium car แบบนี้ไปรอบคันเลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตัดสินใจอยู่และดูคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อน้องแพรวได้เลยนะคะ ยินดีนำเสนอทุกๆอย่างนะคะ ให้กับพี่ๆแบบพรีเมียมเลยค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ การซื้อรถออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ สามารถติดต่อน้องแพรวได้ที่โชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนั่นเองค่ะ น้องแพรวจะทิ้งช่องทางเบอร์ติดต่อแล้วก็ไลน์ไว้ให้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของน้องแพรวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน แล้วก็น้องแพรวมีคลิปรีวิวเยอะแยะมากมายนะคะ ใต้คลิปสามารถดูด้านล่างได้ตลอดเวลาเลยค่ะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ